โอ้โหเธอนี่คมอ่ะ
ผิด
A ถึง Z มีดีกี่ตัว
A B C D
ยังไงวะไม่เข้าใจ
ก็ C D ไง A
อ๋อ
อ่ะเราเราถามว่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 า
อะไรนะหายแล้วเหรอ
เราถามบ้าง
มามา
ชาวต่างชาติมาเมืองไทยจะเห็นอะไรอย่างแรก สนามบิน
เออไม่ใช่
ใช่
ช่วยน้องช่วยน้องช่วยน้อง
เออ hello hello
ไม่ตอบเองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครใครช่วยตอบของแก้ม
เดี๋ยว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 กูถามคำเดียวเอาช่วยอะไรกูบ้างวะ
ไม่ตอบไม่ตอบ
อะไรนะ
พระอะไรมีเขาพระอะไรมีเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้เหรอคะ
เรามีกี่คนเนี่ย
ใครตอบ
ไม่มีใครช่วยเราเลยมึงถามต่อถามต่อเฮ้ยมึงกูหมดแล้วเนี่ยไปไม่
เอาเอาคำถามยากๆดิ
เฮ้ยพอมีคนช่วยแล้ว
มึงถามซีดิ
อันนี้เก็บไว้ถามเต๋าดีกว่าอย่างเงี้ย
มึง
มึงเขาพูดเยอะ
จะงอแงทำไมพี่ป้ายเอาจริงเรามีอยู่สามคนเออมีอยู่แค่เนี้ย
นะ happy ปะคะไม่ได้ไม่ได้ตอบเองนะอ่ะเปิดเปิดโปโลแอคเหรอแต่ไม่เกี่ยว
เธอเล่นกับพี่เต่านี่ก็ไม่ต้องถามอะไรมากถาม A B ต่อ C ต่อไปอะไรก็ดีคือแล้วก็ยิ้มหัวเราะกลับบ้าน
คำถามคำถาม
คำถาม
นกอะไรเอ่ยอยู่ในทะเล
อินซี
โอ๊ยจับนี้จับมาดิโอ๊ย
ความไวมันต่างกันว่ะ
อย่านะใช้เวลาหลายวินะเข้าใจโอ้ยแต่มึงเปิดมาคนโลกเลยนะเนี่ยกูไม่ยอมซีเรียสป่ะซีเรียส
เดี๋ยวไปเอากล้องแกมานะแบตจะเต็ม
เขาดูเขาดู happy นะเหมือนมึงมึงมึงกินจิเนี่ย
คำถามคำถาม
มามา
ถ้ายุ้ยเป็นพยาบาล ถ้ายอมเป็นอะไร
ยอมเป็นข้าวมันไก่ โอ้ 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 โอ้เอ
อะไรนะหายแล้วเหรอมา
โอเอโอเอ
ทำใจนะพี่เต๋าโดนนี้มาสามปีพี่เต๋ายังทนได้เลย
เดี๋ยวต่อไปนั้นไม่ตอบ
เออกูว่าไม่ใช่
กลัวมันไม่ทน
เออมันไม่ตอบ
ไม่ตอบ
เฮ้ยมึง
อะไรกัน
มาไวจังเลย
คำถาม
ค่ะ
นกอะไรมีแต่ตัวผู้
นกนางหนูไม่ใช่อะ
นกเขา
ผมตอบได้อะค่ะผมตอบได้
ผมหยกยังอยู่เลย
ผมผมผมยังรู้เลยอะ นกอะไรวะ
นกอะไรมีแต่ตัวผู้ นกนก
ยอมป่ะยอมป่ะ
ไม่
ยอมป่ะ
ไม่
สิบวิ
ไม่
น่ะน่ะน่ะ
นกขัดใจ
อ่า
นี่นกเมียนกตัวผู้ก็ชื่อนกสินใจเลย
ย้ายฝั่งเปล่าย้ายฝั่งเปล่าย้ายฝั่งเปล่า
ย้ายฝั่ง
ย้ายฝั่งเปล่า
นี่นี่ถ้ามีแจ็คพอตนี่ก็ล้านแตก
เล่นกันจริงจังมากอ่ะ
วางตังค์ไหมนะ
เดี๋ยวเต่าไม่กลับก็ไม่
เดี๋ยวเอาป้ายให้เปิดข้างหลังเอาป้ายให้เปิด
ไม่เอาจริงเต่ากลับบ้านกันเลยนะสนุกมันเดิน
เต่าเออเต่ากูลืมเต่าแล้วเนี่ยกูลืมเต่าแล้ว ให้จริงจังมากเลยอ่ะ
อะไร
ปลาอะไรขี้เกียจ ไม่เอานะไม่เอานะ
คุณมากเลยเนี่ยขี้เกียจอ่ะ
อะไร
มาเลยวะ
จ๋าอยู่ฝั่งไหน
มาเลยวะ
อย่า search ดิอย่า search ดิอย่า search ดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบว้ายตอบไม่ได้
แต่มันคุ้นมากเลยนะ โอ๊ย
ฟังสิ อะไรอ่ะ
ปลาวาฬ
ชอบว้าวมันวาน
ปลาวาฬเนี่ย
แหมสิบคำสิบคำถามถูกคำถามเดียว
เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน
เจ็บไหม
เป็นไงล่ะ
เรามีกันแค่สามคนเองเหรอ เรามีกันแค่สามคนเองเหรอ เรามีแค่นี้
อะไรอะไรนะอะไรนะ
พูดอะไรพูดเอาใหม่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 